ปิดหมดเลยนะครับ เอ้ย ไม่ปิด แต่เงียบ ไม่ขายแอลกอฮอล์ เมโล ผมเพิ่งกินมา เดอวิโน่ วันนี้ปิดเลย อันนี้อะไรเนี่ย ชีบา อันนี้ไม่ปิด แต่คนไม่มีเลย เอาว่าเบียร์อันนี้ผมเคยมากินเบียร์สุดยอด ไม่ปิด ก็เลยปิด มีเบลลี่ด้วย โอ้โห ทองหล่อเงียบมากเลย เงียบ พี่ยามบอกอย่างเงียบ เดี๋ยวดูอีกรอบ เงียบมาก